ศึกชูเจริญมวยไทยบวกเชฟบุญธรรมครับพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน 2559 ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับมาดูไกรเพชรพอธวัชชัยพบกับเพชรดำดวงใจพ่อ 125 ปอนด์นะครับร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ไกรเพชรพอธวัชชัยหรือว่าไกรเพชรสอโชคกิจชัยเดิมนะครับ นักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับเจอกับเพชรดำดวงใจพ่อ จาก แดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนครับ ยก3ครับ ต่อ 3-2 ครับทางด้านของเจ้าไกรเพชร ไกรเพชรในไฟนี้นี่ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับ ก็ค่อนข้างจะการันตีได้ในระดับหนึ่งนี้นะครับสีเสื้อหน้าเสือครับการฟิตซ้อม สำคัญครับ มวยชนะไม่เยอะอาจจะดูชนะเยอะครับ ความเชื่อถือครับ ไม่ได้สร้างกันแค่วันสองวันนะครับ กระทุ้งเข่าซ้ายครับทางด้านของเพชรดำต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ เพชรดำดวงใจพ่อหรือว่าพอพิรุณรถตู้ดีคนเดียวกันครับ เตะซ้ายหลุดเจอขวาของเพชรดำครับ ล่าสุดก็ชนะน็อกยก3เพชรศิลาพอพัทระ แล้วก็แพ้น็อกยก4ยอดกฤษดายุทธชลบุรีมานะครับ รวมไปถึงแพ้น็อกยก3แอดดำทีเด็ด99ด้วยนะครับทางด้านของเจ้าไกลเพชร อาวุธครบเครื่องหลากหลายครับไกลเพชร อ้าวหงายท้อง ส่วนทางด้านของเพชรดำก็ไม่น้อยหน้าครับ ก็แพ้น็อกยก4วิสุทธพรสจต้อยแปรริ้วมาครับก่อนหน้านั้นชนะชลสิทธิ์เกียรติพูนผล ต่างคนต่างแพ้น็อกมาทั้งคู่ครับ กรรมการสมบูรณ์โอ้ยโยนเข่าขวาครับสมบูรณ์นี่สับมือชกแข้งซ้ายของไกลเพชรรอบวกหมัดด้วยครับไกลเพชร แข้งซ้ายหมัดซ้าย ถีบขวาครับเพชรดำ แข้งขวาไปครับ แข้งซ้ายของไกลเพชรและตามด้วยหมัดซ้ายครับ แม่หมัดซ้ายแข้งซ้ายฟันศอกซ้ายซ้ายล้วนๆครับ เพชรดำพยายามจะบวกหมัดขวาคืนครับ อ้าวแข้งขวาเจอหมัดซ้ายของไกลเพชรศอกซ้ายครับไกลเพชรโอ้วันนี้มาหลายอย่างเลยครับ มาหลายอย่างเลยก็กล้าออกด้วยครับ ออกอาวุธสวยนะครับไกลเพชรโอ้แข้งซ้ายฮุกขวา โอ้เลือกออกครับเพชรดำยังไงครับ ยังไงครับต้องใช้ลูกโหดแล้วครับเพชรดำครับ แข้งซ้ายครับ แข้งขวาครับเพชรดำ ไกรเพชรถีบซ้ายไว้ ถีบซ้ายครับเพชรดำถีบคืนครับ โอ้ฟันศอกขวาหมัดไม่ถึงอีกครับเนี่ยครับ พอหมัดไม่ถึงไกรเพชรรอดักศอกครับแล้วตามด้วยแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับ หมดยกครับส่งเตะเข้ามุมเลยครับ ด้วยแข้งซ้ายครับ โอ้โหดูแล้ว เหนื่อยแล้วครับทางด้านของเจ้าเพชรดำ ดวงใจพ่อหรือว่าพอพิรุณรถตู้ครับ21ครับ พี่น้องแฟนมวยครับอยู่ที่ไกรเพชรครับเสียเปรียบช่วงน้ำหนักเท่าอ้าว เนี่ยอุ้ยแทนที่เขาจะล้มตัวเองกลับล้ม แทงเข่าซ้ายครับไกรเพชร เพชรดำโอ้เงื้อง่าราคาแพงครับเนี่ยครับสองจิตสองใจออกไม่ออกครับ ตัดสินใจไม่เด็ดขาดครับ คือถ้าเกิดจะเตะก็ต้องสืบให้ถึงแล้วก็มั่นใจว่าต้องเตะโดนครับอ้าวหน้าคว่ำไปอีก แข้งซ้ายของไกรเพชรนะครับอัดซ้ายมาครับโอ้โหโดนไป3แข้งครับ ดูเหมือนจะยอมไปแล้วครับตอนนี้4แข้ง5แข้งต่อยลำตัวครับไม่โอ้หันข้างไม่เอาแล้วครับ โอ้นี่คือเจ็บครับ เจ็บไปหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้โห นี่แพ้แบบสู้ไม่ได้เลยครับเพชรดำพอพิรุณรถตู้หรือว่าดวงใจพ่อครับเนี่ยครับ คือไม่ทิ้งตัวแล้วครับแต่ว่ายอมครับ อย่างนี้คู่ต่อสู้ก็อัดเละครับกรรมการไม่แยก สู้กันไม่ได้ครับมวยคู่นี้ครับ1 นาที 8 วินาทีครับในยก4ครับ ไกรเพชรพอธวัชชัยครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์เพชรดำดวงใจพ่อ